เอาเลยครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับผมการผ่านนะครับผมเจ้าเซลล์ใน The Movie Dragon Ball Super Hero กันนะครับผมต้องบอกว่า เป็นด่านที่แบบ ผมใช้เวลาคือแบบ คือสู้ไปประมาณ ยี่สิบสามสิบ รอบได้เลยนะสำหรับเจ้าเซลล์ตัวนี้นะครับผมเหตุผลที่ผมสู้เยอะเพราะอะไรเพราะว่าดวงของผมแม่งโคตรกากเลยเพื่อน เชื่อไหมคือแบบโอ้โหจะผ่านแล้วก็ไม่ผ่านนะอีกนิดเดียวแล้วก็ไม่ผ่านนะครับแบบเลือดเหลือนิดเดียวแล้วแบบผมหลบไม่ได้ไงทุกคนที่ติดตามช่องผมมานานจะรู้นะครับว่าผมนี่เป็นคนที่ ดวงเกี่ยวกับเรื่องการหลบไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับแล้วต้องเจอกับด่านที่บอกตามตรงนะ ถ้าเกิดคุณไม่ผ่านด่านนี้ผมมองว่ามันไม่ใช่ว่าคุณ อ่อนหรืออะไรเลยนะมันอาจจะมีแบบบางจังหวะที่คุณอาจจะใช้คำว่าโชคร้ายแล้วกันคือแบบบางครั้งตัวคุณจัดมาเหมือนกับบางคนเลยที่เขาแนะนำมาแต่บางครั้งคุณไม่ผ่านด้วยเพราะอะไรครับเพราะว่าดวงเรานี่ครับดวงคนเราไม่เท่ากันฮะคือด่านนี้ผมบอกว่าเก่งอย่างเดียวไม่ได้เออต้องมีดวงด้วยผมให้ ถ้าวัดระดับ <laughs> ถ้าวัดระดับพลังนะครับผมจะให้ฝีมืออยู่ที่มาสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมให้เป็นเรื่องของดวงเลยคือถ้าเกิดดวงคุณมันไม่ได้ไม่หลบคุณก็ตายมีแค่นั้นจริงๆครับมาเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลยเนี่ยผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะยาวแน่ๆเลยนะครับก็ผมจะมาแชร์เทคนิคให้หมดเลยแหละว่า ตอนที่ผมเล่นน่ะผมผ่านอย่างไรแล้วว่า rotation ในการยืนน่ะผมแบบต้องจัดอะไรบ้างนะครับเออวันนี้จะมาแชร์หมดเลยเพราะผมก็รู้สึก เห็นเพื่อนๆในกลุ่มเนาะก็แบบโอ้โหหัวร้อนมากเลยไม่ผ่านอย่าหัวร้อนนะถ้าเกิดคุณต้องเล่นประมาณยี่สิบกว่ารอบเหมือนผมอ่ะเออแล้วมันจะมีครั้งหนึ่งอ่ะที่แบบเซลล์มันจะไม่ทำห่าอะไรคุณเลยเว้ยมันจะไม่ยิงถ้าไม่ตายไม่อะไรเลยมาพูดยาวไปเดี๋ยวเรามาดูทีมที่ผมใช้ผ่านก่อนแล้วกันนะครับ ทีมที่ผมใช้ผ่านนะก็คือทีมทีมนี้เลยอ่ะให้ดูทีมก่อน อ่าอันนี้ก็ได้ ทีมนะครับจริงๆมันถามว่าเป็นสูตรสำเร็จไหมก็บอกได้เลยว่าเป็นสูตรสำเร็จพอสมควรเนาะเพราะว่าในกลุ่มเขาก็แชร์กันนะก็คือที่ผมเรียกว่าทีม meta แล้วกันทีมนี้เป็นทีม meta แล้วกันตัวส่วนส่วนประกอบสำคัญเลยนั่นคือทางด้านของเจ็ดปีโกคูเบจิต้าก็อดแล้วก็ เจ้าตัวนี้จริงๆไม่ค่อยอยากจะเอามาลงแต่ก็ต้องเอาลงไม่มีตัวที่ดีกว่านี้แล้วนะครับมันค่อนข้างที่จะเป็นบ่อนิดนึงนะเพราะว่าด่านเนี้ยอย่าไปหวังเรื่องการแทงเลยใช้ไม่ได้เลยครับมันตีโคตรแรงเลยแล้วก็โกคูก็อตตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง key man หลักสำคัญนะครับผมรวมขุมไปกูฮังด้วยอ่าคราวนี้แหละ เป็นประเด็นแล้วไปกูฮังข้อดีคือการที่อารมณ์เหมือนผีครับคุณกดมันได้หนึ่งทีใช่ไหมแล้วก็ใน turn นั้นน่ะเจ้าเซลล์มันก็จะทำอะไรคุณไม่ได้เลยหนึ่ง turn ฟรีๆนะครับถามว่าถ้าไม่มีไปกูฮังเอาตัวอะไรแทนจริงๆมันก็จะพอจะมีตัวแทนได้แต่ก็ มันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงอยู่ดีเมื่อเราไปเล่นแบบ ด่านอื่นถูกไหมก็คือทางด้านของหมายเลขสิบเจ็ด สิบแปดที่เป็นตัวละครตัวร้ายที่มีความสามารถคล้ายๆกันกับท่องไปกูหังนะครับแต่จริงๆผมก็ไม่ค่อย แนะนำเท่าไหร่เนาะเออต้องใช้คำนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถามว่าถ้าเกิดผมไม่มี ไปกูหังสิบเจ็ด สิบแปดแทนถ้าเกิดยังไม่มีไปกูหังอีกเอาตัวอะไรแทนนี่แหละครับประเด็นตัวที่ผมจะแนะนำนะครับคือทางด้านของมิสเตอร์ซาตานครับผม ไปไหนวะ มิสเตอร์ซาตานนะครับจะมี passive ที่ลด damage ที่ได้รับลงค่อนข้างที่จะดีมากนะ ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นโอกาสเท่าไหร่นี่แหละ high chance หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับยิ่งเลือดเหมือนกับว่ายิ่งเลือดน้อยอ่ะมันจะยิ่งหลบดีด้วยมั้งก็คือซาตานตัวนี้มันมีความสามารถในการหลบด้วยแล้วก็ลด damage ที่ได้รับลงด้วยค่อนข้างที่จะแทงได้ดีเลยนะครับผมโดนถ้าไม่ตายของ ของเซลไปไม่ตายนะทีเดียวไม่ตายนะแต่ก็เจ็บอยู่นะครับแล้วก็หลบบ่อยมากๆเลยสำหรับมิสเตอร์ซาตานตัวนี้ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าพอจะแทนไปคูฮังได้ถ้าไม่มีนะครับเบจิต้าตัวนี้ผมคิดว่า น่าจะมีแล้วล่ะน่าจะมีนะครับถ้าไม่มีก็พยายามถามว่าถ้าไม่มีตัวนี้เอาตัวอะไรไปแท้งดีอันนี้เป็น choice ที่ผมมีให้เลือกสอง choice แล้วกันนะครับผมตัวแรกนะครับผมทางด้านของ เบจิต้าตัวนี้นะครับหน้าที่หลักสองหน้าที่เลยคือแท้งบวกกับเปลี่ยนลูกแก้วแท้งอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่รับรองว่ายังพอดีกว่าบางตัวละครนะที่โดน damage เต็มอย่างน้อยก็ยังเปลี่ยนลูกแก้วได้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่พอจะรับ damage ได้นะครับผมนั่นคือทางด้านของป๋าเบอีกแล้วนะครับต้องใช้คำว่าป๋าเบอีกแล้วนะครับนั่นคือเบจิต้าตัวนี้ ก็ยังพอที่จะรับ damage ได้นะครับ damage ก็ค่อนข้างที่จะแรงใช้ได้เลยทีเดียวแต่ก็มีปัญหาเรื่องของ link skill นะครับอาจจะต้องคุณจะต้องเออลืมบอกไปคุณจะต้องเก็บลูกแก้วให้ได้ประมาณหกลูกนะครับเพื่อที่จะลด damage ที่ได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถามว่าโดนท่าไม่ตายจุกไหมจุกเหมือนกันนะครับเออต้องกะดีๆตัวต่อไปโบลี่ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถแทงได้ stack ได้แต่ก็เหมือนเดิมนะครับโดนท่าไม่ตายอีกทีก็มีสิทธิ์ปลิวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็คือทางที่ดีนะคืออย่าโดนท่าไม่ตาย ด่านสุดท้ายคือระวังให้ดีคือท่าไม่ตายของเซลล์นะครับผมแม่งโคตรแรงเลยถามว่าเราจะดูได้ไงพี่มันแท้มันตอนไหน โกจิต้าครับอีกตัวหนึ่งที่ เขาเกิดมาเพื่อแค่มองเห็นท่าไม่ตายเดียวครับที่เหลือก็แล้วแต่เวรแต่กรรมที่คุณทำมาแล้วกันถ้าเล่นตามผมนะคือแปลงร่างเพื่อที่ได้เห็นท่าไม่ตายเพื่อที่จะเอาโกจิต้าตัวเนี้ย ไปยืนอยู่ใน rotation ที่มันโดน damage น้อยที่สุด โกจิต้าตัวนี้จะรับ damage ได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะ <laughs> ดอกหนึ่งทีโดนสองแสนนะนะครับโดนดอกเดียวนี่คือแทบจะจบเลย นะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นด่านที่ต้องลุ้นพอสมควรนะครับรูปทีมก็จะประมาณนี้ถามว่าถ้าเกิดที่พูดมาทั้งหมดผมมีตัวไม่พอทำไงครับทำใจครับ <laughs> เอาจริงนะคือคุณสามารถที่จะข้ามไปแล้วไม่ต้องเล่นก่อนได้เลยนะครับสำหรับด่านนี้ ข้ามไปรอจนกว่าเผื่อตู้ข้างหน้ามาดีๆอ่ะจริงๆมันจะมีทางด้านของป่าเบแล้วก็ทั้งอีกตัวหนึ่งอะที่ผมเปิดไม่ได้ผมเห็นบางคนหรือแอดมินบางคนใช้ตัวนั้นผ่านก็มีนะตัวนั้นก็ใช้ได้นะครับเป็นจะเป็นอีกทีมอีกรูปแบบนึงเลยแต่นี่ผมจะแนะนำทีมที่มันเป็น basic ก่อนนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวผมพาไปดูในด่านดีกว่าว่า ตำแหน่ง rotation การเดินเอ้ยไม่ใช่การเดินทุยนะครับผม อ่าเรียกว่าอะไรตำแหน่ง การยืน rotation การจัด rotation น่ะควรจะยืนตำแหน่งไหนนะครับถ้าเป็น step ผมเองนะเออนี่ผมใช้ step ผมเองนะโอเคมาตำแหน่งนี้นะครับถือว่าถามว่าถ้าออกมาแบบผมเลยนะถามว่ามันออกมาแบบนี้ดีไหมพี่ ถ้าเป็นสไตล์ผมนะครับผมจะเลือกนะครับผมสักคนหนึ่งผมใช้คำว่าสักคนหนึ่งนะครับระหว่างโกคูก็อดกับไปกูฮังนะครับอย่าเอามันยืนติดแบบนี้นะครับถ้าเป็นผมอย่าเอายืนติดแบบนี้เด็ดขาดพยายามปัดไปกูฮังนะครับไปอีก turn หนึ่งเพราะว่าเราต้องการให้ไปกูฮังกับโกคูก็อดตัวเนี้ย ยืนอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เจอกันเลย ทำให้สองตัวนี้เจอหน้ากันน้อยสุดหรือไม่เจอเลยยิ่งดีเพื่ออะไรครับเพื่อที่เวลาไปถึงทางสุดท้ายอ่ะมันจะมีโอกาสที่ไปควางจะกด skill แล้วก็ข้าม turn ได้โกคูก็อดตัวนี้เอาไปแท้งในทีมต่อไปหลักการเล่นผมจะแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวให้ดูอีกตำแหน่งหนึ่งนะอีกตำแหน่งนึงค่อนข้างสำคัญนะผมก็จะขออ่า skip ไปเลยนะครับก็จัดตัวมาเนี้ยจัดตัวมาผมเนี่ยครับเออนะก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกตำแหน่งนึงนะที่ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับผม โอเคครับมาดูในตำแหน่ง rotation แบบ แปลกแหวกแนวอย่างนี้บ้างนะครับถามว่าถ้าทำอย่างนี้ทำอย่างไรคือง่ายมากๆเลยนะครับคือดูตามลิงก์ก็ได้แต่ผมจะมีเคล็ดลับอยู่อีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับเวลาเราเจอแบบเนี้ย หรือว่าเวลาไปเจอกับเซลล์เดี๋ยวนี้พยายามนะครับผมนำโกคูก็อตทั้งสองตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรพยายามไม่ใช่โกคูพยายามนำโกคูก็อตโกคูของเพื่อนกับของเราพยายามอย่าให้มัน อยู่แบบเนี้ยคือพยายามจับมันแยกกันทำอย่างไรก็ได้พยายามให้สองตัวนี้คือ key หลักเลยนะครับคุณจำไว้เลยว่าด่านเนี้ยคุณจะต้องมีตัวหลบหนึ่งตัวอยู่ใน rotation สามตัวนี้มีหนึ่งตัวนะครับที่มีความสามารถในการหลบและคนคนนั้นก็คือทางด้านของโกคูเจ็ดปีโกคูก็อตเจ็ดปี นะครับพยายามทำยังไงก็ได้ให้สองเนี้ย เป็นตัวที่จะต้องออกมาทุกหน้าทุกหน้านะพยายามอยากให้ไปอยู่ในตำแหน่งที่สามที่ผมให้ไปอยู่ตำแหน่งที่สามเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมจะทำการเปลี่ยน rotation มันไงเห็นไหมเพราะว่ามันมันลงอยู่ไงเราพยายามกระจายมันออกจากกันก่อนนะครับด่านแรกๆอะพยายามจัด rotation เลยด่านแรกๆของเกมนะครับมันทำให้คุณ set rotation ได้ง่ายมากเพราะว่าเซลล์มันยังตีคุณไม่แรงถูกไหมคุณพยายามใช้โอกาสนี้ครับพยายามปรับ rotation ของตำแหน่งทีมของคุณนะครับอันนี้คือรีบๆปรับเลยนะบอกเลยนะว่ารีบๆปรับเลยนะครับไม่ยากนะครับถ้าเกิดทำตามผมเนาะพยายามปรับให้มันไปยืนต่างกัน โอเคนะเดี๋ยวจะคิดไปเลยนะว่าถ้าเกิดเจอเซลล์สีเหลืองอ่ะตำแหน่งการยืนยังจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวเราไปดูตอนที่สู้กับเซลล์สีเหลืองเลยดีกว่า โอเคครับมาดูในกรณีที่ทีมหน้าตาแบบนี้นี่ถึงบอกผมบอกว่าเป็นหน้าตาทีมที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมเป็น rotation ที่ดีนะครับผมแล้วมีอยู่ trick ถ้าผมจำไม่ผิดใช่ครับว่าจำไม่ผิดแล้วกันนะครับเพราะว่าเบต้าผมอ่ะอ่าไม่ใช่เบต้าหกปีมันมีความสามารถในการตายและฟื้นคืนชีพถ้าจำไม่ผิดนะจะต้องรับ damage โดนตีประมาณเจ็ดทีป่ะเจ็ดหรือแปดทีนี่แหละเพราะฉะนั้นเอาเบจิต้าไปแท้งเลยครับ ผมแนะนำอย่างนั้นจริงนะเอาเบจิต้าไปแท้งเลยครับเพื่อที่ให้เรามีความสามารถตรงนั้นได้เลยเพราะว่ามันอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางนะให้เราสามารถที่จะสู้กับบอสไปได้นานขึ้นเออผมใช้คำนี้เลยนะครับ เอาเบจิต้าไปรับตีนเลยครับโดนเท่าไหร่โดนไปเลยครับ น่าโชคดีหลบอีก ผมบอกเลยนะว่าเบจิต้าโดนเท่าไหร่เอาให้โดนไปเลยครับ อ่าโดนไป จากโดนอะไรโดนไปเฮ้ยป่าเบงหลบเก่งจังวะที่ตอนผมเล่นนี่ไม่อย่างนี้เลยนะ นะครับพยายามเลยเอาป่าเบไปรับเยอะเลยเผื่อมันจะมีโอกาสไงในทางสุดท้ายว่าจะฟุกติด passive ตายฟื้นคืนชีพของป่าเบเออนะผมแนะนำเลยระดับนี้เอาป่าเบไปรับเท้าเยอะๆครับ แต่ rotation นี้ถือว่าโอเคเลยนะโกคูก็อต ขึ้นมาอยู่ตำแหน่งนี้ถูกต้องครับส่วนโกจิต้าเหรอถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญนะครับแต่มันยังไม่สำคัญเท่าโกคูก็อตเพราะเราต้องการแทงครับเพื่อนๆ โอเคครับพอมาถึงตรงนี้นะครับกด skill ของเจ็ดปีไปเลยครับแต่อย่าเพิ่งยิงนะแปลงร่างไปก่อนครับ อย่าเพิ่งยิงนะครับก็เหมือนเดิมครับสู้ไปเลยครับใช้คำว่าสู้ไปเลยนะครับผม อ่ะ อืม ตายเลยวะเนี่ยผมเสี่ยวมันตายเลยว่ะขออย่าเพิ่งตายนะลูก คือผมอยากยังไม่อยากให้มันตายเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอีก trick หนึ่งอ่ะคือพยายามเราต้องหลังจากที่เบจิต้าเรารับ damage ได้พอสมควรแล้วอ่ะเราเปลี่ยนเอาโกจิต้าขึ้นมานะครับแนะนำอีกนิดนึงนะเออคือมันมันอาจจะดูเล่นซับซ้อนไปนะแต่ผมอยากให้เพื่อนๆน่ะ เห็นเลยว่ามันทำอะไรบ้างนะครับเออมันมันเซตตัวละครอย่างไรบ้างนะครับผม บอกว่า rotation สำคัญจริงๆเจอกับเซลล์นี่คุณต้องเก็บทุกเม็ด <laughs> ผมใช้คำว่าคุณต้องเก็บทุกเม็ดครับ คุณปล่อยไปนี่จังหวะเสียคือจบเลยนะ <laughs> ผมใช้คำนี้เลยนะครับผมจากประสบการณ์การเล่นมากว่า ยี่สิบ รอบ <laughs> จังหวะเสีย rotation เสียทีนี่คือจบเลยนะฮะผมใช้คำนี้เลยว่า เรียบร้อยครับเออเลยต้องมาแชร์กันแบบว่าเน้นๆเนื้อๆไปเลยครับ อ่าผมว่าได้อยู่นะเพราะโกจิต้าเราตำแหน่งสามใช่ไหม turn หน้าเราต้องเก็บให้ได้ turn หน้าเราเก็บได้สวยนะครับโกจิต้าขึ้นมาพอดีผมมองว่าสมบูรณ์แบบนะเออคำนวณโอเคถือว่าคำนวณไม่พลาดเกือบได้ตรู อ่า อย่างนี้โอเคครับ พยายามนะครับ คำนวณนิดนึง ปรับตัวละครนิดนึง อย่างนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับ เอาแปลงร่างครับ เจ็ดปีขึ้นไป อย่างที่บอกเลยคือ เจ็ดปีจะต้องอยู่ในตำแหน่งแรกตลอด ผมใช้คำว่าต้องอยู่ตลอดนะครับ ใช้คำนี้เลยนะว่าต้องอยู่ ทุก ทุกครั้งที่ออกมา <laughs> เจ็ดปีนะครับ ต้องเห็นให้คุณเห็นหน้าทุกครั้ง เพราะนี่คือตัวแท้งนะครับผม เบอร์ โอเคมา turn ต่อไปนะครับ โกจิต้าจะต้องออกมานะครับ เพื่อเราจะต้องกดฟิวชั่นนะครับ โอเคครับ มาดูเจอเซล อ่า โกจิต้ามาแล้ว เป๊ะครับ อันนี้คือเป๊ะเลยนะ โชคดีมากเลยครับ อ่า เป็นไปตามที่เราคิดไหมครับ แต่ซวยหน่อยครับ <laughs> แม่งเอ้ย เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ ยิง Active Skill ไม่ได้นะครับ เพราะเงื่อนไขยังไม่ได้นะครับสำหรับ เจ็ด ปี เพราะฉะนั้นด่านนี้สังเกตว่าไปกูฮังอะ ไปกูฮังเราคืออะไร ไปกูฮังเราสามารถกด Active Skill ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรากดไปเลยครับผม อ่ะ เพื่อที่บอสมันจะได้ไม่ตีเรา อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ กดแปลงร่างไปครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่เราจะได้เห็นท่าไม้ตาย อ่า โอเค ฮิวเลือดอีกต่างหากนะครับ แล้วก็ หลังจากนี้ก็ โกจิต้า <laughs> คือผมไม่อยากเอามันอยู่เลยอะ ไปกูฮัง แต่ไปกูฮัง ถ้าไปกูฮังไม่หลบ ก็คือตายครับ <laughs> เพราะฉะนั้น เฮ้อ <laughs> เหมือน เหมือนอารมณ์แบบเหมือนคนไม่มีทางเลือกอะ ถูกไหม เราก็ไม่มีทางเลือกอยู่ดีกันเพื่อน ยังไงเราก็ต้องเอาไปครับ อืม คือเราต้องบอกว่าอัด damage ที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ อัดไปเลยครับ อืม ไปครับโกจิต้าครับ โอเคครับ เรามาดูกันต่อเนื่องเลยดีกว่านะครับ ว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ทำอย่างไร เออ มันก็มี <laughs> จริงๆแบบ มันมีสองทางนะครับ ที่คุณจะทำคือ อ่ะ โอ้ย โทษที โทษทีนะครับ ผมจะบอกก่อนว่าถ้าเกิดโดนล็อกแบบนี้ใช่ไหม เซลล์มันล็อกตัวได้ใช่ไหมครับ มันมีอีกวิธีนึงคือกดกินถั่วเซียนนะครับ ไอ้ล็อกเนี่ยมันก็จะหายไปนะ สามารถกินได้เลย แต่ถ้าถามว่ากินตอนนี้เสียดายไหม แม่งโคตรเสียดายเลยครับเพื่อนๆ เพราะเราควรจะเก็บไว้ใช้นะครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้ตอนนี้คืออะไรครับ คือการที่คุณนะครับจะต้องกินลูกแก้วลุงให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ สำหรับทางด้านของ เจ็ด ปีนะครับ เราจะอาจจะต้องยอมยอมนะผมใช้คำว่ายอมนะยอมเสีย rotation ของโกคูนะครับ ใน turn นี้ให้ยอมไปรับ damage ด้านหลังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดโกคูไม่รับ damage ด้านหลังอะผมว่าตายนะครับ สิ่งที่เราต้องภาวนาพอถึงด่านนี้แล้ว ผมไม่รู้ว่าตั้งแต่ที่ผมพูดมาเนี่ย ถ้าเกิด โกคูของผมมันไม่รับ มันไม่หลบเลยเนี่ย เท่ากับว่าจบเพียงเท่านี้เลยนะครับ คลิปตรงนี้นะ แล้วคงต้องไปอธิบายแบบอื่นแทนนะครับผมเนาะก็ ไม่มีอะไรเลยครับ เก็บลูกแก้ว <laughs> ลูกแก้วลุงให้ได้เยอะที่สุดนะเท่าที่คุณจะทำได้นะครับ ผมเก็บไปครับ อ่า อันนี้ผมเก็บไปสามนะ แล้วก็มี trick อยู่ อ่า ผมใช้คำว่ามีเคล็ดลับอยู่ นิดนึงแล้วกัน เอาเวนและซวยครับ แถวบ้านเรียกซวยนะครับ ทรงนี้ ไม่นะ ซวยเพราะอะไรครับ เพราะว่าโกจิต้าของผมอะ มันไม่ได้ลูกแก้วยังไงล่ะ โอ้โห ว่าจะตายได้เลยนะครับ ตรงนี้ คืออย่างเงี้ยโกจิต้าจะโดน damage สองทีนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์เดี้ยงได้เลยนะครับ เออ เวรกรรมนี่ไงตูนะครับ ผมก็ อ่ะ ขี้เกียจ ขี้เกียจเริ่มเล่นใหม่อ่ะ อธิบายหล่อเนื่องไปเลยนะครับ มันมีวิธีสังเกตวิธีหนึ่งนะครับ ว่าทำไมพี่ไม่เอา เอ่อ โกคูก็อตไปแทงล่ะนะโกคูก็อตโดน damage ประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะครับ โดนประมาณ สามแสนห้าหมื่น ถามว่าทำไมผมถึงไม่เอาไปไปรับ damage ใช่ไหม เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโกคูก็อตตัวเนี้ย ถ้าเราสังเกตดีๆอ่ะ ตำแหน่งการยิงถ้าไม่ตายนะครับ อ่า ของเจ้าเซลล์อ่ะ มันจะอยู่ตำแหน่งแรก ถ้าเกิดผมดูไม่ผิดนะ มันอยู่ตำแหน่งแรกปะวะเนี่ย มันดูได้ปะวะ แต่ถ้าเกิดมันมันอย่างเงี้ย มันเหมือนมันอยู่ตำแหน่งแรกนะ หรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมว่ามันอยู่ตำแหน่งแรก คือถ้าเกิดผมหลบได้และยิงถ้าไม่ตายใหญ่ มันจะลบ action ของบอสอะ ถ้าไม่ตายของบอสมันจะไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะ โอ้โห โกจิต้าจะไหวปะวะ <laughs> โกจิต้าจะรับ damage ไม่ไหวนะครับ คือโดนดอกประมาณสองแสนอะ ตีไปเลย คือเท่ากับว่าโกคูก็อตห้ามโดนถ้าไม่ตายอะ วางวางไปแล้วเล่นไปแล้วอ่ะ ลองดูนะครับ ดูนะครับ ดูดวงนะ ไว้ดูดวงนะ โดนไหม โอเค สี่แสนเรียบร้อยครับ แพ้ครับ <laughs> มีแค่นี้แหละครับเพื่อนๆ นี่แหละครับ เกมนี้นะครับ ไม่ต้องลุ้นเลยเลย ถูกไหม เห็นไหม ไม่ต้องลุ้นอะไรเลยครับ นี่แค่นี้จบแล้ว จบแล้วครับเมื่อกี้ยิงกดออกได้เลยนะ <laughs> เพราะอะไรครับ เพราะว่าโดนท่าไม่ตายไปแล้วครับ เออ ดูดิ เอาคำนวณผิดเออ เรียบร้อย <laughs> ก็เป็นไปตามอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ ดวงสุดกากของผมอย่างที่เมื่อกี้เห็นเลยคือว่าแบบ ไม่ต้องลุ้นเลยนะ เออจริงๆนะมันก็แบบเออบางครั้งมันก็ทำให้รู้สึกดีนะตอนที่อัดคลิปอยู่เนี่ย ดวงของผมแม่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ ไม่ต้องลุ้นเลย โดนเปรี้ยงเดียวสี่แสน <laughs> เฮ้ย คือแบบบางครั้งเราก็แบบมีบทคำนวณพลาดเลยนะเมื่อกี้ผมแบบมองสัญลักษณ์อย่างที่บอกคือมันเห็นแล้วใช่ไหมว่าทำให้ตายอ่ะ คือถ้าเกิดจังหวะที่ไอ้สีนะมันบอกไงเดียคือถ้าจังหวะนั้นอ่ะ ผมดูไม่ผิดอ่ะบอสมันยิงทำให้ตายอ่ะเออแล้วจังหวะที่มันลบ action พอดีไปโดน action บอสพอดีแล้วก็ยังมีสิทธิ์รอดนะแต่ก็แบบเฮ้ยแต่จริงมันก็ไม่รอดดีหว่าถูกไหมเพราะว่าโกโกคูก็อตเราอะโดนตีอ่ะยังไงมันก็ไม่รอดครับเพื่อนเออไม่มีสิทธิ์รอดอยู่แล้ว คือแบบถึงเราเอาโกคูเมื่อกี้นะผมจะอธิบายตำแหน่งเมื่อกี้นะถึงเราเอาโกคู God อ่ะกินถั่วเซียนใช่ไหมครับเอาโกคูโกคูกุดตุ้ยโกคู God อะย้ายมาในตำแหน่งแรกอ่ะเราโดนท่าไม้ตายสามแสนห้านะครับแต่มันก็ไม่รอดอยู่ดีครับเพราะอะไรเพราะว่า โกคูโกจิต้ามันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรโดนตีโดนโกจิต้าโดนมาสองดอกละสองแสนก็ไม่รอดอยู่ดีครับตายอยู่ดีกันเลือดเรามีหกแสนไม่รอดครับ หลักๆ key point ของด่านนี้นะครับผม สรุปเลยแล้วกันนะครับว่า key point ของด่านเนี่ยสิ่งที่บอกมาตั้งแต่ตอนต้นเลยตั้งแต่เจอตั้งแต่เจอเซลล์สีแดงสีเหลืองอะสิ่งที่ผมทำนะคือสิ่งที่ผมทำจริงๆทุกครั้งเวลาเล่นนะ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่มึง fix จังวะแต่จริงๆนะมันต้อง fix อย่างนั้นจริงๆนะโกจิต้าจะต้องออกมาในจังหวะที่เปิดเมื่อกี้เลยอะจังหวะที่มันอย่างนั้นเลยถ้าไม่ได้เราพยายามพยายามเออพยายามแต่ส่วนมากมันจะไม่ค่อยพลาดเนาะเพราะว่าเราจะสามารถปิดตัวละครไม่ได้พอดีนะพยายามจัด rotation อย่างที่ผมบอกนะครับหรือว่าถ้าใครแบบกลัวว่าโกจิต้าจะไม่ออกมาในตำแหน่งที่เราต้องการจริงอะใน turn ที่เบต้าออกมาพยายามเอาเบต้าถอดเบต้า ออกไปเลยก็ได้เนาะพยายามทำยังไงก็ได้ครับให้โกจิต้าเราออกมาใน turn นั้นพอดีนะครับผมทำยังไงก็ได้หรือว่าใช้ไปกูฮังก็ได้ในการใช้ผีหลอกเพื่อหลบแล้วเอาโกจิต้าขึ้นมาสำคัญนะครับโกจิต้ามาเห็นท่าไม้ตายเราจะได้พอเราเห็นท่าไม้ตายเราจะได้วางแผนนะครับผมหรือว่าใครจะเล่นแบบอื่นก็ได้ไม่ติดนะครับแต่ rotation ที่สำคัญที่สุดอย่างที่ผมบอกเลยตั้งแต่ตอนต้นคลิปเลยคือตัวนี้ครับ ตัวนี้จะต้องออกมาทุกรอบ นะครับอ้องออกมาอย่างอย่าใช้คำว่าอย่างน้อยเลยอ้องออกมาทุกทุกทุก turn ทุก turn ที่มีการปรากฏตัวเจ็ดปีต้องออกมาให้คุณเห็นหน้าเพราะนี่คือทั้ง tank ทั้ง damage นะครับคุณจะ รอดไม่รอดอยู่ที่ตัวนี้ครับตัวนี้หลบ damage ได้เท่าไหร่คุณก็เปอร์เซ็นต์ที่คุณจะชนะก็สูงเท่านั้นหลักๆคือเราต้องเอาหลบทำให้ตายถูกไหมคุณเออผมจะแชร์ที่หนึ่งหนึ่งคุณอย่าไปไว้ใจ ตัวกัน damage เด็ดขาดไม่ควรเอาตัวกัน damage นะครับอย่างเช่นโกคู God อาจจะโดน สามแสนห้าหมื่น ผมก็ยังไม่แนะนำให้เอาไปโดนเลยผมให้คุณวัดดวงผมใช้คำว่าให้คุณวัดดวงไปเลยครับเอาโกคู God God ตัวนี้พูดอีกแล้วเอาโกคูกับเบต้า God ตัวนี้ไปยืนแลกเลยครับหลบได้ก็หลบหลบได้คือรอดหลบไม่ได้คือตายเอาแบบนั้นไปเลยนะอย่าเสียเวลาเอาตัวแท้งไปรับตีนครับอันนี้พูดจริงจากใจคนที่เล่นมานานแล้ว นะครับจากใจอย่าแท้งมาเล่นนานเล่นมาหลายรอบแล้วจากประสบการณ์ยี่สิบรอบของผมนะครับ ไม่ควรเอาตัวแท้งไปรับก็คือโกคูก็ถึงมันจะแท้งได้เหอะมันจะเอาโกคูก็อต สีเขียวนะครับแท้งได้ในกรณีเดียวคือกรณีที่ เซลล์อ่ะมันมาตีคุณกระจุกอยู่ที่ตำแหน่งเดียวตำแหน่งโกคูก็อตอย่างเงี้ยแล้วแบบไปตีตำแหน่งอื่นแค่แบบตัวเดียวอย่างเงี้ยแล้วเรามีเจ็ดปีที่สามารถลบ action ได้เอออย่างเงี้ยโกคูตัวนี้แทงไปเลยครับแทงได้แต่ถ้าเกิดมันแบบเซลล์มันกระจายตัวโอ้ตีมั่วเลยตีสองตีสามมั่ง ไม่อยากพูดเลยนะครับวัดไปเลยครับยังไงเรามองเห็นถ้าไม่ตายอยู่แล้วเราวัดไปเลยหลบได้เราก็หล่อหลบไม่ได้ก็เริ่มใหม่ <laughs> มีแค่นี้จริงๆครับ step ด่านนี้อย่างที่ผมบอกเลยพยายามจัด rotation ให้ได้ประมาณอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ให้ตำแหน่งมันขึ้นมานะครับแค่นั้นเองแล้วก็ที่เหลือก็วนเล่นไปเรื่อยใช้จริงๆนะวนเล่นไปเรื่อยวนวนเล่นไปเดี๋ยวมันก็ผ่านเองครับยี่สิบรอบของผม ไม่ถึงก็ใกล้เคียงอ่ะผมยี่ประมาณเนี้ย ผมก็เจอเลยแบบว่ามาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆและกันขนาดคนที่ดวงเกลืออย่างผมในเรื่องการหลบนะผมใช้คำว่าผมเป็นอีกคนหนึ่งที่ดวงหลบนี่บัดซบมากๆเลยนะครับอย่างที่ถ้าคนอย่างที่บอกเลยติดตามผมมานานจะรู้นะครับผมก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังเล่นเกมนี้แล้วกันนะครับสามารถที่จะดูแนวทางของผมแล้วลองไปปรับใช้เพื่อให้ไอ้นี่เลยจริงๆผมกะจะเขียนลงใน เพจตัวเองนะตอนแรกว่าแต่บางครั้งเขียนอะผมก็รู้สึกว่าคนเขาจะรู้หรอวะว่าตรงไหนมันยืนตรงไหนนะผมก็เลยแบบวาดคลิปดีกว่าวะจะได้แชร์ไปด้วยประสบการณ์ยี่สิบรอบของเรา มันต้องทำให้คนอื่นๆนะได้แบบได้วางแผนได้เห็นบ้างดีเออผมคิดว่าแบบนี้มันน่าจะช่วยแบบผู้เล่นหน้าใหม่ได้นะครับผมเป็นด่านที่ วัดหมดเลยนะ ผมใช้คำว่าด่านนี้เป็นด่าน วัดไม่ใช่วัด ไอ คิว นะวัดว่าคุณอะเล่นเกมนี้มาในระดับไหนบ้างนะครับมันจะบอกเลยการยืนตำแหน่งการหลบ skill ของตัวละครคุณแม่งรีดรีดความสามารถในการอ่าน skill ภาษาอังกฤษของคุณมากเลย เออนะครับก็เป็นด่านหนึ่งที่มองว่าท้าทายดีนะนะครับเป็นด่านที่ท้าทายมากๆแล้วก็สิ่งที่ผมไม่ชอบคือมึงพึ่งดวงเยอะเกินนะครับขอด่านหน้า ขอร้องไม่ต้องพึ่งดวงเยอะขนาดนี้นะครับเป็นด่านที่ผมรู้สึกว่าผมเกลียดมากเพราะมันต้องพึ่งดวงเยอะมากๆมันไม่ถูกโฉลกกับคนอย่างผมอยู่แล้วนะครับผมก็เอาว่าคลิปนี้น่าจะนานหน่อยแล้วกันนะและก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นแล้วกันนะครับอย่าใช้คำว่าผู้เล่นเริ่มต้นเลยผู้เล่นเริ่มต้นแม่งตุ๊กไม่น่าผ่านอะเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังจะแบบต้องการจะผ่านอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับสุดท้ายเดี๋ยวผมจะทิ้งไปด้วยคลิปหล่อๆของป่าเบของผมนะครับผมเออคลิปมันยังไม่ใช่ป่าเบหรอกเนาะมันก็แบบว่าผ่านอะก็เออเดี๋ยวสุดท้ายทิ้งกันไปด้วยคลิปแล้วกันนะครับว่าจังหวะที่ผมผ่านเนี่ย มันแบบเป๊ะทุกอย่างใช้คำว่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่างเลยแล้วกันนะครับผมโอเคเหมือนเดิมนะครับใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืม กดไลค์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
計り知れぬほどの技を食らわせてやる。これが俺の全てだ。